โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
ดีมาก
ลืมเอา
ใบอนุญาตมา ไม่ใช่เรื่องตลกโอเค
ไปออกกำลังกายตอนเช้า เอามา อ่า
กล่องเท่าไหร่คะพี่
กล่องละร้อยกล่องละร้อยเน้นข้าวไม่เน้นเนื้อ
รีวิวข้าวกล่องแรก
เน้นข้าวไม่เน้นเนื้อกล่องละร้อย
โอเค
ของเราสองกล่อง
ได้ ได้ ฮะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ยังขายยี่สิบอยู่เลย
ขายร้อยจะไม่ใช่หรอฟรีได้ป่ะเท่าไหร่อ่ะไม่ อุ้ยแล้วเขาเปิดแอร์ลงแล้วเลยค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับยูทูบเบอร์คนดังยอด sub หนึ่งร้อยล้าน subscribe นะคะ วันนี้
สาธุค่ะแม่
วันนี้ก็เราทำการเปิดน้ำจิ้มอยู่และนี่คือเพื่อนของเขาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเพื่อนๆนะคะ
ตีนะ
กำลังเสริมสวยกันอยู่เลย
เสริมสวยมึงเรียกว่าเสริมสวย
มารีวิวไก่หน้าโรงเรียนนะคะ เป็นยังไงอะไรบ้าง กำลังเข้าปากค่ะ มีคนสงสัยค่ะ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
อืม อร่อยนะคะ อืม อร่อย อร่อย
กูอยากเล่นล่องแก่งเล่นล่องแก่งนะ
กินค่ะกินอ่า
มันอาจจะปรับแล้วก็ได้แอล นี่ คอละคอละกี่ล้านเนี่ยนะ ห้าล้าน อย่าตลกมาก
โอ้แล้วแม่หรือแม่
สวัสดีค่ะ
รีวิว
เอาอีกแล้วกูออกมาช่องยูทูบ
เดี๋ยวกู
เอาเอาอีกแล้ว
เบอร์อีกแล้ว คลิปเก่าตัดยัง
ยังไม่ได้ตัด ไม่ตัดไปนิดนึง
วันนี้ทักทายทักทาย
เดี๋ยวกูดังเกินไง
เออ
ไม่มีใครห้ามกูหรอ ร้องไห้เองบอกไม่มี
นี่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 
นี่เล่นมิชลินด้วยบอกเลย
มิชลินจริง
เขามากระเสกกูอ่ะ
เอเค
มิชลินจี
ชื่อชื่อ
กูเป็นคนที่ใส่หมวกไม่ไม่เข้า
อะไรก่อนอย่างแรก อะไรดี
นักแหว
อะไรก็ได้จ้ะ
งั้นถ่ายให้หน่อย
มา
กูเป็นคนขับ สี่คนในเนี้ย
เราอยู่ที่ไหนคะคุณสามิตร
เราอยู่ที่เอ่อ cable car นะคะ มันก็คือกระเช้าลอยฟ้า
ใช่ทุกคนดูสิ
เห็นเห็นคนเดินข้างล่างด้วยนะคะ สวยมากมาก
กลางเหรอ เออกลางกลาง มึงขาสั่น
ข้างกันเหมือนกันว้าวอันนี้คือเฮอริเคน
เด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  ถ่ายรูปกัน
เนี่ยบ้านหลังนี้
ใช่ใช่ใช่ อืม มึงไม่เห็นจริงใช่ปะ
ลงมา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แกรนด์แคนยอน มาเล่นแกรนด์แคนยอนกันเป็นเครื่องแรกที่แบบ จะลองเล่นเลยเพราะว่าจะให้เปียก เปียกนิดนึง แล้วก็จะไปเป่าให้แห้งนะคะ
เอาไปคูนิดนึงเหรอ ที่มีเสื้อกันฝนแล้วเนาะ
แกรนด์แคนยอนกับสเปซก็มาเถอะ
ก็มาดิค่ะ เราจะไปแกรนด์แคนยอนก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวจะมา Water Splash แล้วก็วนๆเฮ้ยเดี๋ยวเรา
สเปซ วนๆไปแถวๆนี้
เป็นมนุษย์สีฟ้า
ตาดา
ไปเลย
ไปล้างเร็วไปแล้วไป จะเตรียมลง ทุกคนเรามาอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวเจอกัน
นั่งใกล้ๆเพื่อนพี่
เจอกันหลังเล่นเสร็จนะทุกคน
อะไร
เป็นไงบ้างคะแม่
เออ
เปียกนิดหน่อยเท่ากับ
ปีกนิดหน่อยเท่ากับทั้งหัวเลย รีวิว
ต่อไปไปไหนคะ
ไป ซุปเปอร์สเปซ
ฟินฟิน
ไปเปียก
ไปเปียกต่อแม่ เจอกัน อยู่นะแม่ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ซูเปอร์สเปซ เข้าแถวคนหน้าสุดเลยแม่ ถ้าจะได้เล่นงานแค่สองคนปะ โอเคเปียกใช่ไหมคะพี่
ไม่เปียกหรอก
ตรงนั้นตัวตรงหลังที่เกาะมือจับคานด้านหน้านะครับมือหลัง
ไปแม่ โอเคปิด เจอกันตอนจบนะคะทุกคน
หัวรอบครับเข้าออกซ้ายมือสถานที่ต่อไปแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ
จังหวะลงมาไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนจะกระเด็นลงจากเรือ
มือ ใจ ใจมันหลุดแล้วอ่ะแม่ ทุกคนสนุกมากแต่เสียวมากจริงๆ
ตอนนี้อยู่ที่หกถึงใช่
ฮะ
ไปกันไหม
อ่ะก็ได้ไปดิ
งั้นไปกันก็ได้
เออไปไปคันชมพูคันชมพู
สวัสดีครับเราใหม่เลยนะครับเข้าสู่วิหกสายฟ้าถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกลางคันโยกค้างไว้นะครับยานจะลอยขึ้นนะครับปล่อยลอยลงนะครับ
จดไงวะ กลางคันโยกเหรอ
ลอยขึ้นนะครับกดปุ่มกลางคันโยกค้างไว้นะ
ขี่เรือขี่เรือขี่เรือไหนมือ ขี่เรือขี่เรือ ขึ้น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 หน่อย เรากล้าขึ้นไปสุดไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่เป็นไงแม่ พี่พี่ ไปเยาวราช
ได้ครับ ถอดรองเท้าไหมเดี๋ยวรองเท้าร่วง
ได้
ตอนนี้อยู่บนสกายเคาน์เตอร์นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำยังไง
ตอนนี้เรายืน
นี่หรอ
แม่คะ สนุกมากอะทุกคนสกายโคเตอร์
สนุกมากสส
มึงกูดูวิวเพลินมาก
กูไม่ได้ลืมตาเลย
แต่กูกรี๊ดอะ
กูหลับตากรีด
กรี๊ดว่า มึงหลับตาเหรอ
กูหลับตากรีด
พลาดแล้วเพื่อน เอาน้ำมาเปิดเป็นไง
ไม่โดนเลยเหรอ กูใส่ใส่เสื้ออ๋อ
เล่นแล้ว สนุกจริง
ก็แค่ตอนนั้นตอนนี้ก็ไม่โอเค ขวดน้ำตีผี
มึงอยากตีผี
มึง
เช็คอินไหมผีสิงค่ะทุกคน มีนะรอด้วย
รอกูด้วย
ไปทางไหนแม่ เอาไปผีสิงค่ะทุกคน มือมันเป็นไฟ มีนะ มีนะ โอ๊ยจบแล้วจบแล้ว เอาเร็วเร็ว
ใครใครมา
สัมภาษณ์จ้า
เร็วมากค่ะ
นะ
สกายโคเตอร์
สนุกเป็นไงคะคุณพี่
จะตายแล้วไม่ไหวกูจ้วก
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
แบ็คโฮ
รอเล่นอยู่ประมาณแบบสิบกว่านาทีแล้ว
ยังยังไม่ได้เข้าเลย
เรียกมีนา
มีนะ
มือข้างในยังไม่รู้
ยังต่อได้
ใกล้ถึงเราแล้วค่ะแม่แม่ ใกล้ถึงเราแล้วค่ะแม่แม่
กูปวดฉี่อ่ะ
สรีระร่างกายนะครับ ส่งไม่ถึงต้องขออภัยนะครับเนื่องจากสรีระร่างกายไม่เหมาะสมกับระบบป้องกันอันตราย
ถูกปะเนี่ย ถ่ายแค่นี้เฉยๆไปค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนะ
กูเครียดอ่ะกูเครียดอ่ะ
พี่นาสนุกมาก แบ็คโฮสนุกมากแม่ เต็มสิบเต็มสิบ
สนุกจริงอันเนี้ย
เออ เนี่ยโคตรดี
มือแล้วกูทำอย่างนี้ได้นะ
แม่ อยู่ที่ไหนคะ รักนะ เฮ้ย เต็มเปล่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแต่คนนี้ไง คนนี้เหรอ เราเนี่ย เออสนุกอ่ะ
กูกรี๊ดจนคอเสียงแล้วไม่มีแล้ว
มึงสนุกอ่ะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวนะคะเป็นเวลากี่โมงไม่รู้นะคะแต่ข้าวน่ากินมาก
บ่ายกว่าแล้วแม่
ดีกว่า
กินข้าวกันค่ะทุกคน
แนนในฟูดมึงเสื้อชมพูปะ
ไปค่ะทุกคนเราไป บ้านหิมะ
บ้านหิมะเย้
เข้าไปถึงแล้วกันเข้าได้เลยค่ะแต่งตัวด้านในเลยค่ะ
เย็นอยู่นะแม่ อุ้ยทำไมเสื้อมันเย็นจังวะอะไรอะอย่างเงี้ยหรอ แต่งตัวแล้ว
ไหนวะ
ไหนอะทางนี้เหรอ
จะไปทางนี้ไป ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในเมืองหิมะแล้วนะคะหลังจากที่เอ่อไปเอาบัตรมาได้
จ้า มึงเย็นเหรอ อู้ โอ้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในหิมะ อ๋อหนาว แต่แสงในนี้สวยมาก
เออ ไอจัด หนาว ตายหนาว เราจะไปเล่นอันนี้กันทุกคน เย็นมากอ้าวมันจะลั่น เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
ลมแบบเดี๋ยวความเย็นตีเข้าหน้าแบบอย่างนี้เลยอะ
ตอนนี้คือหน้าแบบมือ
มือชาหน้าชาหมดเลย
ไม่ไหวแล้วไปทุกคน ไปกันต่อนะคะ
มือโทรศัพท์ อ้วนนะ
ฮะ
หน้าจะทิ่มเว้ยเพราะแบบมาแรง
เราจะออกแล้วนะคะทุกคนเย็นมาก
ทำไมหนาวมากจริงรีวิวนะคะควรมาเมืองหิมะ
ใช่
เพราะว่าดี
ดี
คุณจะลืมอากาศร้อนประเทศไทยชั่วขณะ
<laughs> ใช่
คุณจะลืมไปเลยว่าประเทศไทยเคยร้อน
ถ้าคุณร้อนไม่แนะนำให้ไปห้างนะคะ แนะนำให้มาดรีมเวิลด์
ใช่
<laughs> กลับไทย
ตอนนี้ตอนนี้เรากลับไทยแล้วนะคือ
เราบินกลับไทยแล้วนะ รีวิวการไปเมืองหิมะหน่อยค่ะ
ก็คือเราก็ตีตั๋วไปใช่ปะก็มีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าก็ได้เข้าไป
เออ ใช่
เออก็ สนุกเย็นมาก
เราซื้อบัตร เออ เครื่องเล่นสองแล้วก็เมืองหิมะสอง แต่พี่เขาอะให้บัตรเครื่องเล่นมาสี่ใบและเนี่ยก็คือต้องไปแบบไปคุยกับคนที่ขายบัตรแล้วนะ
แบบผิด ใช่ใช่
ตอนนี้เรามาเล่นรถคุณปู่แล้วค่ะทุกคน
ใช่
รถพร้อมแล้ว คนพร้อมยัง ไปแม่ไป ฉันเหยียบนะคะ ตอนนี้หมุนแล้วนะ ตอนมีการสะดุดนิดนึงนะคะทุกคน
จำลองขับกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปรถนะคะ ได้เวลา
ไปอยากไปห้องน้ำ
ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน
ไม่อยากบ้านอยาก
เราไม่ไปแล้วเร็ว
ไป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  ไปไป
<laughs>
เธอเธอตื่นได้แล้ว
เธอเธอกลับบ้านกัน
เธอ ตื่นได้แล้ว
เธอกลับบ้านกัน
กลับบ้านเร็ว
เธอกลับบ้านกันครูเรียกแล้ว
ทำไมไม่ลุกอ่ะ
โอ้ไม่รู้ก็ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะกลับแล้ว แล้วก็
ใช่
การมาดรีมเวิลด์ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายในชีวิตมัธยมค่ะทุกคน
ใช่ค่ะก็ ก็ปีสุดท้ายแล้วเนาะก็ได้มาดรีมเวิลด์ก็มหัศจรรย์มากๆค่ะ
ใช่ ใช่จริงๆ ถ้าทุกคนมีโอกาสนะคะก็อยากให้มากับเพื่อนๆนะ
มากับโรงเรียน
ทุกคนมาสนุกมาก
จริงมากับเพื่อนคือสนุกคูณสิบคูณล้าน
ใช่
มาเถอะ
โอเค
พุ่งแรงอันนี้พุ่งแรง
<laughs> บายบายดรีมเวิลด์
บายบายดรีมเวิลด์ เย้ไปแล้ว
บาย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 ดรีมเวิลด์
บายบายดรีมเวิลด์
<laughs> แรปเปอร์แรปเปอร์ อเมริกา
ก็โลเลอยากอยู่คนเดียวแบบว่าเอ็กซ์
จะให้ move on ก็
ตัวแป๊บ
move on เป็นวงกลมเออ
เฮ้ย
ไหนคน
แล้วแล้วแล้ว
ทำไมรับตัวแล้ว ใครเร็วสุดชนะ
อะไรอ่ะ กิน